สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปังแรงงวดที่แล้ว ให้ตรงๆงวดที่แล้ว แม่น้ำหนึ่งทำบุญโรงทานวังปู่ เปิดเลขเด็ด 2 ตัว 3 ตัว เลขเด็ดงวด 16 กันยายน 65 มาแล้ว หลังจากให้ตรงๆงวดที่แล้ว แม่น้ำหนึ่งทำบุญโรงทานวังปู่ เปิดเลขเด็ด 2 ตัว 3 ตัว งวด 16 กันยายน 65 หลังจากงวดที่แล้ว 1 กันยายน 65 นักให้แนวทางเลขเด็ดคนดัง อย่างแม่น้ำหนึ่งพิรดา ปล่อยเลขเด็ด 32 ให้แฟนหวยได้เฮกันมาแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 กันยายน 65 แม่น้ำหนึ่งยังได้ไลฟ์ทำโรงทานที่วังปู่ พร้อมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่โอนร่วมทำบุญมาด้วย มีทั้งขนมจีน ส้มตำ ไก่ทอด ผัดหมี่ ลูกชิ้น ไอติม น้ำดื่ม ฟรีตลอดงาน แถมอวยพรด้วยว่า ท่านใดที่ร่วมบุญมา ขอให้ได้งวดหน้า 3 ตัวแตก สำหรับการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 กันยายน 65 แฟนหวยต้องลุ้นกันต่อ โดยแม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ดสำนักพาปัง รัฐบาลไทยและออมสิน งวดนี้เน้นเลข 0 7 ฟัน 0 07 03 73 ส่วนเลข 3 ตัวได้แก่ 073 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ